สวัสดีครับ วันนี้มีแปลงโซนอำเภอสันทรายนะครับ ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้มหาลัยแม่โจ้นะครับ เนื้อที่1ไร่2งาน13 ตารางวานะครับ ตารางวาละ 5,500 บาทนะฮะ ราคารวมก็ 3,371,500 บาทนะครับ รูปแปลงที่เห็นเมื่อกี้นะฮะ และอันนี้ก็คือถนนหน้าแปลงนะฮะ เป็นถนน กว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ ฮะ จะมองเห็นภูเขาไกลๆนะครับ เข้ามาทางซ้ายมือนี้นะ จะเจอบ่อปลานะครับ แล้วก็ ทางเข้ามันจะตรงไปเรื่อยๆนะครับ ทางเข้านี่ก็กว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ แล้วจะเบี่ยงไปซ้ายนิดหนึ่งนะฮะ เห็นคลองน้ำอยู่ไกลๆนะครับ สภาพพื้นที่ก็จะเป็นสวนมะนาวนะครับ มีบ่อปลานะครับ ลึกประมาณ 3 เมตร ด้านซ้ายนะฮะที่ขายนะครับ พื้นที่นะฮะ ซ้ายของบ่อนะครับ นี่นะครับ เป็น สวนมะนาวที่วางท่อคอนกรีตนี่นะครับ ปลูกไว้นะครับ แล้วก็ สภาพโดย พื้นที่ก็ไม่ต้องถมนะ มันถมเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานที่ใกล้เคียงก็ใกล้มหาลัยแม่โจ้ประมาณ 2 กิโล โรงพยาบาลสันทราย 6 กิโล แล้วก็เซ็นทรัลเฟสติวัลก็ประมาณ 15 กิโลนะฮะ สนามบินก็ประมาณ 23 กิโลนะฮะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ นะฮะ หากสนใจยังไงก็ติดต่อ ตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้นะครับ ยินดี ให้คำปรึกษาและแนะนำนะครับ ให้รายละเอียดได้ ทุกเวลานะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ ผู้รับฟังรับชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ